โขนศาลาเฉลิมกรุงชุดหนุมานข้าราชบริพารพระจักรีเป็นสุดยอดศิลปะการแสดงชั้นสูงเพื่อเฉลิมฉลองเนื่องในมหามงคลสมัยที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงครองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปีถ่ายทอดผ่านการแสดงอันวิจิตรงดงามตระการตากับเครื่องแต่งกายที่สวยงามพิเศษหากถูกต้องตามขนบจารีตเดิมทุกประการโดยจับความเหตุการณ์สำคัญสำคัญตั้งแต่ต้นเรื่องอาทิจากนนทุกข์ถึงทศกัณฐ์กำเนิดลูกพระพายพระนารายณ์อวตารลักนางสีดากระทั่งจบเรื่องคือพระรามคืนกรุงอโยธยาดำเนินเรื่องราวให้สั้นกระชับด้วยการพากย์เจรจาการบรรเลงเพลงหน้าพาทย์แบบโบราณพร้อมคำบรรยายภาษาอังกฤษประกอบการแสดงด้วย สนับสนุนโดยธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน